ผมขอเล่าเหตุการณ์ ที่ประทับใจ ระหว่างที่มีโอกาสได้โดยเสด็จ พระองค์ท่าน ไปยังประเทศอังกฤษ เมื่อไปถึงหลังจากที่เข้าที่พักเห็นพระองค์ท่าน เสด็จไปตรวจสถานที่ ตามที่เคยทรงปฏิบัติ คราวนี้ในการดูงานที่ในการทรงงานที่ อังกฤษเสร็จแล้วก็มีการเลี้ยงถวาย ซึ่งโดยปกติแล้วก็ต้องมีการตอบแทน ก็กลับมายังสถานทูตแล้วก็รับสั่งกับท่านทูตว่าเราจะต้องจัด Return Banquet ให้กับผู้ที่เขาดูแลเราที่นี่ที่เขาจัดให้เรามาช่วยดูงานที่อังกฤษคุณแพงก็บอกก็ได้ไปจัดที่โรงแรมที่ไหนก็รับสั่งมาก็แล้วกัน ก็มีรับสั่งว่า เราไม่ไปจัดโรงแรมไหนหรอกเรามาจัดสถานทูตของเรานี่แหละคุณแพงก็ตกใจ ท่านก็บอกว่าเรา ที่นี่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือและคนที่จะ บริการอย่างนั้นพระองค์ท่านก็ทรงมีพระสวนแล้วก็บอกว่า มีเราขึ้นไปดูมาแล้ว แล้วคนเราก็มี แล้วก็ชี้มาที่พวกเรา ซึ่งผมเองก็ตกใจเพราะว่าผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยพอถึงวันงานทุกอย่างก็เป็นไปตามที่พระองค์ท่านจัดแจงคือ silverware ไอ้เครื่องถูโอชาต่างๆมีลาย crest เป็นรูปของสถานทูตไทยโก้ และพวกเราก็ทำหน้าที่เป็นบอยบ้างเป็นอะไรบ้างและท่านทรงเลือก handpick คือทรงเลือกด้วยพระหัตถ์ด้วยพระองค์เองส่วนกับผมเองก็ทำหน้าที่หัวหน้าบอยซึ่งไม่เคยมีความรู้มาก่อนก็ต้องรู้ว่าการรินไวน์จะต้องเสิร์ฟอะไรก่อนแชมเปญก่อนหรือไวน์ขาวไวน์แดงวางตรงไหนแก้วไม่ให้สลับกันด้วยความทึ่งและประหลาดใจเมื่อเสร็จงานแล้วก็ได้กราบบังคมทูลถามว่า ใต้ฝ่าบาทไปทรงเรียนมาจากไหนไม่หรือไปอ่านตำราจากไหนมาท่านบอกไม่ต้องเรียนหรอกเราเรียนทั้งหมดเนี่ยสมเด็จแม่ท่านทรงพระกรุณาสอนเรามาแล้วเราไม่เคยลืมท่านสอนเราเรื่อง table manner เรื่องอะไรทุกอย่างเรื่องที่จะต้องเป็นผู้คนในคนเรื่องที่จะต้องคอยดูแลคนอื่นเขาเรื่องที่ต้องมีความเมตตากรุณาทุกๆอย่างเราไม่เคยลืม